Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะสวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
Hi เอามือให้
Hi.
Hi วันนี้เราจะไปหาลุงอุ้มกันนะคะ แล้วเราก็จะไปดู ไปลองดูบ้าน แต่เป็นบ้านของลุงอุ้มนะ ไปลองลองดูกัน แต่ก่อนอื่นเราแวะ ตลาดอตกเพื่อซื้อกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายให้ลุงอุ้มก่อน โอเคไหม
Okay.
Go go
Go go.
เย้
Okay. Coconut.
지호야, 근데 왜 울었어, 아까?
No.
왜 울었어?
No.
엄마 밖, 밖에 가서 울었어?
Mama. Mama.
매, 매매 금방 올 거야, 지호야. 울지 마. 엄마 보고 싶어? 엄마 금방 올 거야. 그러면은 아빠가 엄마 올 때까지 코코나나 보여줄까?
Yes.
그러면 안 울 거야? No cry?
No.
No cry?
No.
안 울 거지? 약속. 약속. 음. 그러면 아빠가 엄마 올 때까지만 코코나나 보여줄게. 알았지?
Okay.
약속했다. 이렇게 맨날 그 지호 울 때마다 뭐 보여주면 안 되는데 이게 습관돼서 늘 울 때마다 뭐 보여주는 건 안 좋은 것 같아요.
Meow.
다른 거 하면서 이렇게 안 울게 해야지. 어, 매매하고 저하고도 처음에 지호 낳기 전에는 지호 이제 유튜브 같은 거 많이 보여주지 말자고 이야기했는데 좀 편하려고 조금씩 조금씩 보여주다 보니까 이게 습관이 돼버려가지고.
เชิญเรียนไหม การการห้องนี้ ประตู ออกเป็นกระจกใสชอบอย่างนี้เหรอก็พอเหรอ ค่ะแต่ว่ามันจะร้อนหน่อยนะเดี๋ยว มันร้อน อ๋อ เดี๋ยวแม่ส่ง ว้าว ค่อยๆนะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บนี่ก็คือเป็น master bedroom ลองไหมเอ่ย master bedroom อันนี้คือ ไม่มีบิว อ่า ตู้นี้เหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อ มันตัวเองไม่ได้ไม่ได้หรอก มันจำจำไม่ได้รู้ไหม ไปเจ้า walk อีก go up อ๋อ จำไม่ได้ลูก จำไม่ได้จำไม่ได้ครับ เออเทดดี้ bye bye เด้ โจกับพ่ออุ้มก่อนได้ไหม โกดาเหรอ โกดางั้นวอกวอก ค่อยๆนะ Down down everybody go down นั่งโซฟานี่นั่งรอนี่นั่งรอนี่ ใช่มี เดี๋ยวแม่ใส่รองเท้าให้โจใจเย็นก่อน เดี๋ยวแม่ใส่รองเท้าเจ้าอยู่ไหน เออเอารถไปก็ได้มั้ง อ่ะ อ๋อ แล้ว ร้อยตารางเมตร ตามได้เลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ อัพอีกใช่ไหมครับ อัพ one more up ครับ Up one more time รอให้ได้รถก่อน มีห้องน้ำในตัวเนาะ จับมือแม่ครับ จับมือแม่ครับขึ้นหมดแล้วลูก อันนี้สุดแล้วครับ ขึ้นหมดแล้ว สุดแล้ว ต้องดาวแล้วครับ ค่อยๆนะ จับมือแม่ดีๆ แม่อุ้มเหรอ วันนี้เรามาดูบ้านตรงเอ่อหมู่บ้านสามหกห้าของ น่าจะเป็นของ แอล พี ของลุมพินีนะ อยู่ตรงข้างๆบ้านลิตาเลยอยู่ตรงข้างในเมืองทอง มาดูสองแบบที่เป็นแบบอ๋อเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านแฝด กับที่เป็นน่าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง แต่จริงๆเราดูลุงอุ้มเขาดูไว้เพราะลุงอุ้มเขาทำงานแถวนี้เราก็เลยมาดูด้วย ลุงอุ้มบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ให้จีโอห้องหนึ่ง เราก็เลยมีส่วนออกความคิดเห็นหน่อยหนึ่งด้วย <laughs>
아, 우리는 근 데 한국에서는 계속 아파트만 살았으니까
อืม จ๋าลูก
우 리는 콘도 산다고 얘기는 했는데 나 여 기 와보니까 무반도 좋은 것 같아.
อ๋อ
어떻게 생각해?
제 생각에는 모바는 좀 괜찮지만 이 모바는 좀 나는 마음에 안 들어.
음.
<laughs> 왜냐면 놀이터 좀 이상해. 바닥에 너무 딱딱하는데 넘어져서 근 진짜 너무 아파고 그리고 옆에는 공사는 언제 다 끝났지 몰라잖아. 응. แล้วแม่แม่แค่รู้สึกว่าถ้าเราอยู่กันแบบสามคนพ่อแม่ลูกอะ แล้วถ้าคิดว่าแบบเออเดี๋ยวไฮมอนนี่จะมาฮาราโบจิจะมาตาตาจะมาหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็มาแป๊บเดียวอ่ะ จ้าลูกอ๋อหมายถึงเขามาแป๊บเดียวเขาไม่ได้อยู่ตลอดเขามาเขาอาจจะแบบอ่ะเต็มที่สามเดือนอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าแม้ว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ ในการที่แบบถ้าสมมติเราจะต้อง maintain เราจะต้อง manage อย่างเช่น แบบ ดูแลมันก็เยอะกว่าใช่ไหมทำความสะอาดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย อืม
그러면 이제 지오 학교 때문에 우리 곧 집을 옮겨야 하는데
อืม
앞으로 어떻게
นั่นเนาะ คือ
콘도를 볼 거야? 아니면 무반도 괜찮은 데 있으면 들어갈 수 있어?
อืมแต่ถ้าหมู่บ้านคือ จี โอ อ่ะ บ้านจะอยู่ทางนู้นที่ไม่ใช่เมืองโรงเรียนจะอยู่ทางนู้นที่ไม่ใช่เมืองทองใช่ไหมแถวแถวพระรามเก้าตรงนู้นคลองตันพระรามเก้า เพราะฉะนั้น เราก็เดี๋ยวจะลองหาที่ตรงนู้นดู แล้วก็มันมีอะไรยังไงถ้าเกิดมีน่าสนใจก็คือคราวก่อนเราพาไปดูเบลพระรามเก้าแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราหาอะไรได้แถวๆนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดหรือว่าเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูกัน จะหาไปเรื่อยๆ เพราะยังมีเวลาอีกตั้งครึ่งตั้งสี่เดือนน่ะ จีโอเรียนตอนมกราไงเทอมหน้าเทอมสอง ใช่ไหมจีโอ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เจ้ามาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ปูปูด้วย <laughs>